เดี๋ยวสำหรับวันนี้อนาจะมาวิเคราะห์กราแล้วก็สีเจกเทคนิคห้เป็นหนึ่งเทคนิคอาสำหรับตอนเ้าน้องเป็ี่นตลาดที่งามซึ่งสำหรับการใช้เทคนิคของอนาตัวนี้แมนอนาจะเบิงจากเส้นราคาด้านหลังก็คือเส้นสีขาวๆด้านหลังเลยแมนมันเลยอันนี้จะเป็นเส้นราคาตอนนี้มันห่างกันยูทีอะแปซินาะงโประมาณนี้คือห่างกันประมาณเ้า โอเคเขาจะสังเกตบ่ยากเลยสําหรับการสังเกตจะสังเกตจากแหงซื้อแหงขายและกันอาต่ำโซนของเส้นราคาถ้าว่ามันใกล้โซนเส้นราคาเกินไปมีโอกาสดีตัวสินะสาหรับเทคนิคตัวนี้แต่ว่าเดี๋ยวนะจะมาวิเคราะห์ให้เบิ่งจัก1หนึ่งออเดอร์เพื่อว่ามันไสได้จริงบอแต่ว่าเปอร์เซ็นที่ว่าไสได้จริงมันค่อนข้างหลายและการที่จะเบิ่งเส้นราคาหันเบิ่งแบบไหน สำหรับตัวนี้นาจะาระวางเส้นขนาดของ2เส้นนี้คือเส้นข่าด้านเทิงกับด้านลุมนี้นาจะวางให้ประมาณ5้าสิบเปอร์เซ็นต์ะประมาณ5้าสิบเปอร์เซ็นต์กลางของระวางสองเส้นขนาดนี้วางเพื่ออย่างก็เพื่อนาะสมมติว่ามันก่ายศูนย์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี้ถือว่าอะเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้เบิงว่าไส้กันแบบไหน คือตัวนี้มีแฮ้งขายมาทาว่าเป็นอย่างอ่ะเอ็นาจึงว่าออเดอร์นี้มีแฮ้งขายมาทุกคนสังเกตเห็นเนาะสังเกตเห็นแท่งสีเขียวแท่งนี้อ่ะตัวนี้คือโซนประมาณ50%เจนาวางไงอ่ะ50%ระวัง50%ระวังตเส้นด้านถึงและเส้นด้านลุ่มและโตเมื่อกี้คือมีแห้งขายมาแต่ว่า มันมาประมาณตอนึงวิสองวิซึ่งแห้งขายจะมาตอนึงวิสองวิบร่ำสคัญเท่าแห้งขายตอนาวิกับสามวิเขาจะสังเกตตลาดประมาณหาวิและสามวิไว้ก่อนประมาณหาวิและสามวิถ้าว่ามันจะพลิกตัวสมมุิว่ามันมีแห้งขายมาหาวิหาสามวิแล้วแต่ว่าตอนึงวิหาสองวิเรามีแห้งซื้อมาถือว่าเปอร์เซ็นแห้งขายจะหลายก่อน โอเคนจาจังวะนี้ถือว่ามีแห้งขายมาละไอ้น้าสังเกตแบลบกๆสาหรับแห้งขายของตัวนี้นะสําหรับแห้งขายของตัวนี้ก็คือไอ้น้าจะสังเกตแบบนี้แหละอ่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์หน่อยนะวางเส้นตัวนี้ไว้ให้ก็คือเขาสังเกตว่าแท่งตัวนี้แทงแห้งซื้อตัวนี้แทงรอออกออเดอร์ตัวนี้แมนมีแห้งขายมาในจังหวะอ่าประมาณสามวิหาหาวิเนาะมีแห้งขายมา ซึ่งเปอร์เซ็นต์ที่มันจะลงมามีหลาย่ถ้าว่าวาโอเคสวย่ถ้าว่าอ่าออเดอร์นี้เนะา,าแนะแท่งสีแดงอ่าบรแมนเนาะแท่งสีเขียวแท่งนี้มีเ้งขายมาหลายหลายเกินครบเขตท,ที่ฮาวาังให้โอเคทีท่ฮาวาังให้แม่ตัวใดก็คือ เส้นสีฟ้าตัวนี้อ่ามันจะกก่ยลงมาประมาณวันนี้สมุนไม่แห้งขายกก่ลงมาฮอตนี่ก็คือแหทงตัวนี่ฮนะมันจะกลืนกิ่นไปแทงสีเขียวตัวนี้มันจะกลืนกิ่นตัวนี้นะไปประมาณอ่ะตัวนี้จะเป็นเส้นร้านเทิงเนาะคิดให้เบิงก็คือสองเส้นขนาดน,นี้ มันจะกลืนกินในระหว่างขอบเขตนี้สมมติมันลงไปสิมันจะกลืนกินไปประมาณเก้าสิบปอร์เซนหรือว่าแปดสิบปอร์เซนตมีโอกาสดีตัวเพราะว่าอย่างเพราะว่ามันจะกลืนกินแล้วมันไกล้เส้นดันลุ่มตัวนี้มันจะใกลเส้นดันลุ่มตัวนี้เสริมมันใกล้ประมาณสิบเปอร์เซ็นนาะเพราะว่าเก้าสิเปอร์ซ็นแม้เซนตัวนี้กลืนกินไปมันจะมีโอกาสดีตัวขึ้นไปก็คือจะเป็นแทงซื้อเพราะว่าตัวน,นี้มีแห้งขายลงม,มาไอ้นะจึงกดขายลงม,มาและมันยังโบ้ได้ไกลห้าสิบปอร์เซ็นต ซึ่งมันมีโอกาสลงมาได้อีกหลายาสำหรับเทคนิคตัวนี้เนาะพราเข้าใจกันอยู่บอหรือว่ามีอย่างอยากจะถามเอนานะอยากจะถามในเทคนิคตัวไหนสูตรตัวไหนที่ว่านามีเพราะว่าในปัจจุบันไอ้นามีอยู่หลายสูตรและไอ้นาจะเลือกใส้ในแต่ละสูตรในแต่ละช่วงว่าจะใส้แบบไหนเพราะว่าแต่ละซ่วงไอ้นาจะใส้บอก,ก,กคือกันคือช่วงนี้เป็นตลาด ing, สวิงใส่ซื้องขายและเซ็นราคาเป็นตัวตั้งอันนี้คือสูตรที่ไอ้นาใส้ในปัจจุบัน สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้และันาจะมาตอบเป็นคลิปวิดีโอให้